ใช่ล่ะ
ครับตอนนี้เฮาก็จะมาเอาวาล์วสองเมตรห้าสิบลงนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อที่จะติดระบบไฟนะครับเพราะว่าวาล์วผ่านแล้วครับ ไปพี่น้องมาลุยกันครับสองเมตรห้าสิบตัวนี้ผมใช้เชือกสายพานเบอร์สองมิล สองจุดห้ามิลนะครับ ตอนนี้วาล์วอยู่บนฟ้ามีทั้งเบิดอยู่สามตัวครับตอนนี้ครับดังมั่วๆอุ่นๆกันอยู่ครับ โอ้สนุกไหวมันดังแห้งกว่าเนาะเก็บเนาะ
อืม
ไอ้วาวเลยเก็บ เห็นชัดบ่
เห็นอยู่
ซุ่มก็ได้เด้อ ซุ่มใกล้ๆรถก็ได้ เห็นชัดบ่เก็บ
เห็นอยู่อะเห็นชัดอยู่
เข้าขาดว่าวะดังเงือดแท้วะ โอ้ยขาดอีหลีเกมอ้ายใส่ไหมเบอร์สิบห้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขาดบ่ หนูขาด
ขาดบ่ขึ้นวะ
บ่ดอกบ่เห็น
เอาลงเอาเอาตัวนี้ลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจุฬาลงลงแห้ง ธนูขาดมันยาก ธนูขาดไว้แล้วไม่เก็บเนาะ
แม่น ลบลมบ่
ธนูขาดแล้วนั่น นี่นะ เอาตัวนี้ลงก่อน ปวดข้อบ่
อืม
ฮะ
ปวดคออยู่
โอ้ลมหัวแห้ง ว่าชัดบ่
ชัดอยู่อ้าย
โอ้ยปวดแขน โฟกัสดีๆนะ
ครับ
ปวดแขนแต่ว่า
หลบลมอีหลี
ลมมันมาเป็นช่วง ลมมันมาเป็นช่วงนี่เกมตอนไหนสาวลงมันดึงปัดปัดมาเลย
อ๋อ
บุกบอกได้แล้วเนาะ ไอ้จับเข้าเดี๋ยวบ่เลยเกม ถ่ายข้างหลังไอ้สิ จับอีกก็ได้ ให้มันเห็นว่าก็ไหวน้ำมันหน้าตอนลง
อืม
เห็นชัดอยู่เนาะ
ชัดอยู่อ้าย
โอ้ยเรียนว่าไงมันก็ปวดมือแต่ว่า ปวดข้อได้เลย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ครับโอ้ เสียงว่าไง นี่ครับ คือตอนนี้ผมกะ เป็นวาล์วใหม่นะครับกะเรียนกับพานเทศเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมกะ กะกล้องตัวนี้ก็คือกล้องเตรียมจะติดไฟนะครับแต่ระบบไฟผมยังบ่ได้ติดนะครับผมลองวาล์วแล้วก่อนนะครับ ครับก็คือ อ่าย่านเวลาเราติดไฟวาล์วมันลงสักหัวหรือมันจะลงกรณีใดก็ตามครับที่มันกระแทก อ่าเราก็บ่ฮู้อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อนะครับก็คือวาล์วมันผ่านแหละครับผ่านก็คือผมจะ ติดไฟ อ้อมวาล์วเลยนะครับก็คือสมบูรณ์แบบสองเมตรห้าสิบเตรียมส่งให้พี่ชาย ทางจังหวัดสมุทรสาครครับแต่ตอนนี้เมื่อยแห้งนี่ครับ ก็ขอบคุณน้องเจมส์ครับเสือกยุงครับนี่ครับ ครับอ่าถ้าผู้ใด เห็นหน้าเพิ่นอีกเห็นหน้าเพิ่นโอ้คุ้นแต่ว่า นี่ครับเพิ่นก็เรียนเราเพิ่นก็เป็นน้องน้องน้องพี่ต้นคนอีสานเนาะครับเนาะ นี่ครับก็ได้น้องเพิ่นมาซอยครับก็ขอบคุณน้องเพิ่นหลายๆนะครับเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สองเมตรห้าสิบเฮาก็จบได้คลิปนี้เนาะครับสวัสดีครับ